สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับวันนี้ผมจะมาคำนวณหลักสิบล่างรวม สิบเอ็ด สูตรให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย เก้าห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ <coughs> วันนี้ไม่แยกนะผมจะทำเป็น หลักสิบรวมทุกสูตรเลยหลักหน่วยรวมทุกสูตรอันนี้ชุดใหญ่เนาะรวมทุกสูตร ที่เข้ามางวดที่แล้วเนาะ สิบเอ็ดสูตรเนาะที่มาตัวเลขเราดูกันเนาะ แล้วแยกบางทีมันเข้าเฉพาะหลักสิบไม่มาหลักหน่วยเข้าเฉพาะหลักหน่วยไม่มาหลักสิบ ก็เลยเอารวมแบบนี้เลยเนาะ รวมเลย ที่มาของสูตร เอ หนึ่ง เนาะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคือตัวนี้เนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสถิติเดินยาว สูตรหน้ากระดาษเคยหลุดมาสองงวดนะ อันนี้เคยหลุดมาแต่ยังมันยาวแต่ไม่ได้เขียนนะเขียนแค่นี้ <coughs> เอ สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ดคือตัวนี้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคถูกอยู่ เอ สาม สอง สอง สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนั่นเอง และ เอ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้านั่นเองนะงวดที่แล้วเข้า ห้า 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 ออกห้า แปดมีเลขห้านั่นเองเข้าหลักสิบล่างนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ไปเป็น B B B หนึ่งเนาะ B หนึ่งรวมเลย A B C เลยงวดนี้เนาะ <coughs> ไม่ได้จับเป็นชุดนะจับ หลักสิบรวมเลย B หนึ่งก็คือตัวนี้เนาะสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งไปแล้วเข้าห้านั่นเองห้า แปดเนาะ ตัวนี้ B สาม แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หกงวดที่แล้วเข้าเลขห้า ห้า แปดนั่นเองงวด S ศูนย์ N ศูนย์นี่หลุดพักงานเนาะ A พักงาน A B สองพักงานนั่นเอง B สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวยังไม่เคยหลุดเนาะถ้ามันหลุดแล้วปรับเป็นแปดตัวถ้าแปดตัวเยอะแล้วแล้วยังหลุดก็จะเขียนแบบนี้นั่นเอง เองนะถ้าเจ็ดตัวปรับให้มันยืนแปดเพราะว่าศูนย์ที่ผมยืนแปดนั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ B สี่ นั่นเอง <coughs> ตัวนี้หนึ่ง สี่ที่มาของตัวเลขเนาะ แม่สูตรเผื่อเผื่อใครอยากเอาแม่สูตร ไปพิจารณาเนาะมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ นั่นเองนะครับ แต่สูตรเดินยาวนะแต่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 ไม่ได้เขียนยาวเพราะอะไร มันจะไม่มีที่เขียนเนาะถ้าเขียนยาว ก็เขียนเฉพาะเดินหน้าสำคัญที่เดินหน้ามากเลย และ <coughs> สูตร C เนาะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่สูตรสี่สูตร C สี่สูตรเอารวมเรื่องวันนี้เนาะ ที่เข้าเนาะ อืม ห้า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 ออกห้าแปดนั่นเองนะครับหลักสิบคือห้านั่นเอง สี่หนึ่งก็คือสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งตัวนี้เนาะไม่ใช่นี่ นี่จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง สี่สองสามสี่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สี่สามห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามนี่ สี่สี่ศูนย์หนึ่งสองสามห้าเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามห้าเจ็ดเก้าเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวเนาะถ้ามันหลุดเราปรับเป็นแปดไปยืนเนาะ ถ้าเจ็ดตัวนี่ถ้ามันไม่หลุดเราก็ใช้งานต่อนั่นเอง แปดตัวแล้วหลุดถึงจะขีดตัวนี้นะถ้าถ้าไม่ถึงแปดตัวแล้วหลุดเราจะปรับใช้งานนั่นเองเนาะที่เรียกเขาห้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 าเอาห้าแปด นั่นเองที่มาของตัวเลขเนาะ ที่มาของสูตรมันบวกอะไร ไม่ได้บวกอะไรเนาะสิบสี่ เท่ากับ นี่คือแม่สูตรเนาะ สี่หนึ่งสองสามสี่ เปิดขยักนำแม่สูตรที่พิจารณานะครับ เนาะ ในการคำนวณจะคำนวณเฉพาะเป็นบางสูตรเออบางคลิปเนาะ คลิปสูตรเด่นจะจะคำนวณเฉพาะสูตรเด่นอย่างเดียวเนาะ สูตรเด่นกับสูตรพิเศษนั่นเองคลิปสูตรเด่นคลิปสูตรพิเศษ จะบอกวิธีคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะ สามารถคำนวณได้เหมือนกันในทุกคลิปทุกทุกสูตรเหมือนคำนวณแนวทางแบบเดียวกันนะตัวอย่างอยู่ในคลิป ไอ้สูตรเด่นกับสูตรพิเศษนั่นเองนะครับ จะเป็นสูตรที่เข้ามาทั้งหมดแล้วมาเอามามาพิจารณานะครับ <coughs> สิบล่างสิบเอ็ดสูตรนำมาพิจารณารวมเลยจะมาไม่มาเราก็พิจารณาที่เด่นสุดและเด่นรองนะ มาเป็นตัวใช้งานเนาะ นี่นะครับ <coughs> ก็ เด่น สุดเก้าหนึ่งสามห้าหกเนาะ เอาที่ยกกำลังนี่หมายถึง ชนแปดสูตรอย่างงี้ยกกำลังสิบไปถึงสิบสูตร ยกกำลังสิบเอ็ดหมายถึงสิบเอ็ดชนสิบเอ็ดสูตรนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะจับเฉพาะที่มันชนสักหนึ่งตัวเนาะ เก้า ยกกำลังสิบเอ็ดหมายถึงสิบเอ็ดสูตรสิบเอ็ดสูตรหมายถึงชนทุกสูตรนั่นเองนะครับ เอาเป็นตัวพิจารณาจะมามาดูลองดูเนาะเก้ามี เก้ามีหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเอง แล้วก็เจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรสิบเอ็ดสูตรนะครับนี่คือยกกำลัง อันนั้นยกกำลังสิบเอ็ดนั่นเองหนึ่งคือสิบ หนึ่งคือสิบสูตรนั่นเองนะครับหนึ่งคือสิบสูตรนั่นเอง หนึ่งคือสิบสูตรยกตัวอย่างหนึ่งสอง สามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบที่ชนเยอะสุดก็คือหนึ่งกับเก้าเองนะครับ นั่นเองสิบเอ็ดสูตรกับสิบสูตรนะผมจะวัดดวงไว้ที่เก้ากับหนึ่งหลักสิบล่างนะ ถ้าใครไม่ชอบเด่นสองตัวนี้ก็ให้เลือกสามห้าหกเนาะสามหกรองลงมาชนเก้าสูตร กับสูตรเก้าสูตรนั่นเองนะครับ ผมจะวัดห้าตัวนี้ผมจะเลือกสองตัวนี้นะหลักสิบ นั่นเอง แล้วเก้ากับหนึ่งเนาะ อันนี้ชนทุกสูตรแล้วกันเนาะเก้าชนทุกสูตรชนทุกสูตรเนาะ นั่นเองผมเลือกเก้ากับหนึ่งเนาะอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเลือกเก้ากับหนึ่งหลักสิบ แล้วก็จับด้วยหลักสิบหลักสิบ จับ สำเร็จรูปเลยหลักสิบเอาหลักหน่วยศูนย์ถึงเก้ามาจับเลยนี่คือเก้าหลักสิบเนาะ ก็จับคู่ล่างตรง เน้นตรงเนาะเน้นตรงกันกับ ผมจะจับแบบใหม่แล้วเนาะไม่เอาสิบกับหน่วยมาจับกันเราจะจับไปเลยแบบนี้ ชนสูตรกรรมการเลยใช่ไหมจ๊ะ ชนสี่สูตรไปเลยนะครับ จับสำเร็จรูปถ้ามาถ้ามันสองตัวตัวสองตัวจะจับแบบนี้แต่ถ้ามัน จับสี่ห้าตัวจะจับ อีกแบบหนึ่งเราจะจับให้ชมในหลักหน่วยต่อไปนะครับวันนี้มันสองตัวก็จับแบบนี้ไปเลย เก้าหนึ่งหรือเก้าศูนย์ถึงเก้าเก้า เก้าหนึ่งถึงเก้าศูนย์ก็ได้เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์อย่างนี้นะ หนึ่ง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 สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์แบบนี้เลยนั่นเองแล้วก็เอามาคัดด้วยเด่น สูตรกรรมการสี่สูตรนี้นั่นเองนะครับ นั่นเองเนาะ ถ้าถ้ามันเยอะตัวจะจับอีกแบบหนึ่งนะ ก็เป็นหลักสิบก็เอาเอาเลขเก้าไปข้างหน้านั่นเองเอาเก้ากับหนึ่งไปข้างหน้านั่นเองนะครับนั่นเอง จับแบบนี้เพราะบางที หลักสิบมาเฉพาะหลักสิบหลักหน่วยมาหลักหน่วยหลักหน่วยไม่เข้าหลักสิบมาก็เลยไม่จับคู่กันจะแบบนี้ก็ได้ เทคนิคการจับนะ จะจับวิธีการใหม่นะครับมาดูกันนะครับ ขอให้สูตรนี้ไม่หลุด สูตร สูตรคัดไม่หลุดแล้วก็สูตรหลักสิบที่เราเลือกมาไม่หลุด ก็จะได้ตัวเหมือนกันนั่นเอง นะ ลองดูคัดทีละตัวนะมาจับชุด เลือกผมเลือกเก้ากับหนึ่งนะ เอง ถ้าไม่ชอบเก้าหนึ่ง ขอให้เลือกสามหกก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมจะวัดดวงไปที่เก้าหนึ่งเนาะหลักสิบเนาะ เน้นตรงกันกลับเนาะเน้นตรงกันกลับ แล้วก็ เก้าหนึ่งชนกี่สูตรมาวัดกันเลยแล้วครับหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรเก้าหนึ่งได้สิบ นี่ชนแค่สามสูตรนะครับชนสามสูตร เก้าหนึ่งชนสามสูตรไม่ชนแต้มนั่นเองนะครับเก้าสองชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรเก้าบวกสองได้หนึ่ง ชนสี่สูตรเนาะชนสามสูตรชนแต้มด้วยก็จะเป็นชนสี่สูตรนั่นเอง เก้าสามชน เก้าสามชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรเก้าบวกสามได้สองชนแค่สองสูตรเนาะ เก้าสี่ เก้าสี่ชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรเก้าสี่ได้สามชนแค่สองสูตรเนาะ เก้าห้าชนหนึ่งสูตรชนเก้าห้าชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรเก้าบวกห้าได้สี่ อันนี้ชนไป สี่สูตร สี่สูตรวงแดงเนาะสามสูตรวงดำ ก่อนค่อยเน้นสีหนึ่งครั้ง เก้าหกชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรเก้าหกได้ห้าอันนี้ชนสามสูตรเนาะ ชนเด่นสามสูตรไม่ชนแต้มเนาะ เก้าเจ็ดชน หนึ่งสูตรชนสองสูตรเก้าจะได้หกชนแค่สองเองเนาะ เก้าแปดชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรเก้าไปได้เจ็ด ชนสามสูตรไม่ชนแต้มเก้าเก้าชน หนึ่งสูตรชนสองสูตรเก้าเก้าได้แปดชนสามสูตรเนาะ ชนเด่นสองสูตรและไม่ชนแต้มนั่นเอง ชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรแล้วก็ชนแต้มด้วยก็เป็นสามเองเนาะเก้าเก้าได้เป็นสิบแปดนั่นเอง เก้าศูนย์เก้าศูนย์ชนหนึ่งสูตร ชนสองสูตรเก้าบวกศูนย์ได้เก้าชนแค่สองเอง หนึ่งหนึ่งชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตร หนึ่งหนึ่งได้สองไม่มีในนี้เนาะ ก็จะเป็นชนเด่นสามสูตรไม่ชนแต้ม หนึ่งสองชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรหนึ่งบวกสองได้สาม หนึ่งสองชนสามสูตรไม่ชนแต้มแล้วก็หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรหนึ่งบวกสามได้สี่นั่นเองนะครับได้สี่เนาะ และหนึ่งสี่ ชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรหนึ่งสี่ได้ห้าไม่ชนแต้ม ชนเด่นสามสูตรแต่ไม่ชนแต้มเนาะหนึ่งห้า หนึ่งห้าชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรหนึ่งห้าได้หกชนสามสูตรแต่ไม่ชนแต้มแล้วกัน เออ และ <coughs> หนึ่งหกชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรหนึ่งหกได้เจ็ด ชนสามสูตรไม่ชนแต้มหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรหนึ่งเจ็ดได้แปด ชนสี่สูตรเนาะ หนึ่งแปดชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรหนึ่งบวกแปดได้เก้าชนสามสูตรไม่ชนแต้มเนาะ หนึ่งเก้าชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรหนึ่งบวกเก้าได้สิบ เป็นสามสูตรแต่ไม่ชนแต้มนั่นเองนะครับ หนึ่งศูนย์ชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งชนสี่สูตรนั่นเองนะครับอันนี้ เอง นั่นเอง ถ้าจับแบบใหม่เนาะจะไม่เอาสิบจับหน่วยนะเพราะบางครั้งมันมาเฉพาะหลักสิบหลักหน่วยไม่มานั่นเอง ก็เลยจับแบบนี้นะ แบบนี้เองถ้าสูตรกรรมการเข้า ถ้าหลักสิบหลักหน่วยมา มาเฉพาะสูตรใดสูตรหนึ่ง แต่สูตรกรรมการเราเข้าด้วยมันก็จะเข้า สูตรใดสูตรหนึ่งไม่เข้า ชุดหลักสิบก็ชุดหลักหน่วยเองอันนี้ชุดหลักสิบเนาะ เอง นั่นเอง แต่ถ้าเราจับคู่กันนะ ถ้ามาสูตรใดสูตรหนึ่งนี่ ถึงสูตรกรรมการจะเข้าทุกสูตรก็ไม่ได้ตัวนั่นเองก็ไม่ได้สักสูตรนั่นเอง แยกแยกกันวันนี้มันจะมีสิทธิ์นั่นเอง มาสูตรใดสูตรหนึ่งไว้พิจารณานั่นเองนะครับ เนาะ อันนี้คือ ชนเด่นสุดเนาะ คือเก้ากับหนึ่งหลักสิบล่างแล้วก็จับไปเลยนะมัน จับเต็มสูตรเพราะมันไม่เยอะนี่ ถ้าเกิดถ้ามันสามตัวขึ้นไปนี่ จึงจะจับแบบ เอาเฉพาะสีเหลืองกับสีแดงเอที่ชนทุกสูตรสีเหลืองกับสีชมพูนั่นเองอันนี้คือจับเต็มสูตรถ้าสองหนึ่งตัวสองตัวจะจับเต็มสูตรเลยแล้วก็คัดแบบนี้เนาะ เป็นสูตรสีเหลืองนะครับสีเหลืองคือ ชน ชนเด่นสามสามสูตรเนาะชนเด่นสูตรกรรมการสามสูตรนั่นเองเป็นเด่นรองเนาะ สามสูตรจะอยู่ในกลุ่มสีเหลืองเนาะ เองไม่ว่าหลักสิบมา เก้าหรือหนึ่งเนาะ และชนเด่นกรรมการเราสามในสี่สูตรนี้ ก็จะอยู่ในกลุ่มสีเหลืองนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหลักสิบเข้าเนี่ยเก้ากับหนึ่งหลักสิบล่างเนาะเข้าเก้ากับหนึ่ง และกรรมการของเราเข้าทั้งหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตร สี่สูตรกับสูตรแต้มด้วยเนาะ สองตัวล่างก็อยู่ในกลุ่มสีชมพูนะครับในงวดที่แล้วกรรมการหลุดไปหนึ่ง อยู่ในกลุ่มสีเหลืองนั่นเองห้าแปดมีมีในกลุ่มสีเหลืองเนาะห้าแปดสีเหลือง มีในกลุ่มสีเหลือง เอง วันนี้จะอยู่ในกลุ่มสีเหลืองสีชมพู ตรงติดสามในสี่สูตรเนาะถึงจะถึงจะมีในกลุ่มสีเหลืองในสีชมพู ถ้าติดหนึ่งสูตรหรือสองสูตรในสี่สูตรนี้นะ จะไม่มีในกลุ่มสีเหลืองในสีชมพูนั่นเองนะครับ นี่คือติดไปที่มาของตัวเลขเนาะ เองจับเทคนิคจับแบบใหม่เนาะ เลยจับแบบใหม่แล้วต่อไป แต่ก็ได้ตัวเหมือนกันถ้าสูตรไม่หลุดนั่นเอง ปีนี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับสูตรหลักสิบล่างรวมสิบเอ็ดสูตรก็คำนวณได้ตามนี้นะครับ เน้นที่เก้ากับหนึ่งเนาะ ตัวรองไม่ได้จับทั้งวันนี้ เป็นเก้าหนึ่งหลักสิบล่างจับชุดสองตัวล่างชนเด่นชนแต้ม ไม่ได้สองตัวล่างเน้นตรงเนาะ เน้น ตรงนะครับเน้นตรงเนาะ ระวัง เน้นตรงระวังระวัง ระวังกลับ ระวังกลับระวังตัวกลับแล้วกันระวังกลับตัวเขียน มันจะเขียนระวังตัวกลับเนาะ ระวังกลับตัว <laughs> เอาเน้นตรงแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นปากหลักสิบ เน้นตรง ระวังกลับตัว สามารถพิจารณาได้ทั้งตรงและกลับนะ สูตรปักหลักสิบนี่สามารถพิจารณาได้ตรงและกลับถ้าหลักสิบกลายเป็นหลักหน่วย แล้วก็เด่นเข้าด้วยแต้มเข้าด้วย ก็จะเข้าเหมือนกันนั่นเองถ้าหลักสิบกลายเป็นหลักหน่วยแต่เด่นเข้าด้วยแต้มเข้าด้วย มันก็จะมีสองตัวล่างตัวกลับอยู่อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับเขาได้ทีเดียวสองแบบเลยนะ เน้นแต่ว่าเน้นตรงกันกับนั่นเองนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่องสูตรหวยไทยเก้าห้าหกนะครับ วิ่งเข้าไปหน้าช่องและกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้ง ก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ